ไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีการหาทางออกช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง เป็นการป้องกันปัญหาราคาตกต่ำมีการย้ำให้เกษตรกรนะครับว่าต้องไม่มีการขึ้นทะเบียนเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ครับ นางวันเพ็ญมังศรีนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนเกษตรกรคณะกรรมการ ได้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกร อันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดณห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับเปิดเผยนะครับบอกว่าจังหวัดเพชรบุรีห่วงใยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ทั้งเกษตรกรรายย่อยผู้ประกอบการ ซึ่งรัฐบาลนั้นมีมาตรการในการเพิ่มช่องทาง เชื่อมโยงการจำหน่ายในประเทศ โดยสนับสนุนค่าชดเชยราคากุ้งให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ช่วยในด้านการตลาด ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ในอัตรากิโลกรัมละไม่เกิน 20 บาท และค่าใช้จ่ายดำเนินการด้านการตลาด ทั้งค่าจัดการ ค่าเก็บรักษา ค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าขนส่ง กิโลกรัมละไม่เกิน 10 บาท ตั้งเป้าช่วยเหลือไว้ที่ 5,000 ตันครับ นอกจากนั้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรียังได้มีการย้ำถึงเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ปัญหานี้นะครับต้องไม่เกิดขึ้น ต้องเป็นเรื่องที่ได้มีการดำเนินการมานานแล้ว เพื่อไม่ให้เกษตรกรนั้นเสียสิทธิ์สำหรับเกษตรกรที่สามารถรับความช่วยเหลือได้ ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกับกรมประมงแล้ว ผู้ที่สนใจรายละเอียดนะครับไปติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี หรือสำนักงานประมงอำเภอครับ